สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา BT Perfect Car อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรามีรถเก๋ง 5 ประตูที่สภาพสวยพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ มานำเสนอให้ชมกันค่ะ กับ Honda Jazz 1.5 SV ปี 2017 นะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆ เพียง 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะมาพร้อมกับราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ เพราะเราขายเพียง 499,000 บาท รายละเอียดจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เป็นสีดำค่ะ และตัดกับเส้นโครเมียมหรูๆมาให้นะคะ มีไฟหน้าแบบ LED พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยค่ะ กันชนด้านหน้านะคะจะออกแบบมาเป็นทรงสปอร์ตค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนะคะ สภาพสวยร่องรอยขีดข่วนแทบจะไม่มีเลยค่ะ และในส่วนของห้องเครื่องยนต์ Honda Jazz คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC ขนาด 1.5 ลิตรค่ะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 117 แรงม้าที่ 4,700 รอบต่อนาทีนะคะ และเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ CVT ค่ะ ภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream นะคะ เครื่องยนต์และเกียร์นะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำแน่นอนค่ะ และในส่วนของด้านข้างคันนี้นะคะด้านข้างเส้นสายสวยทรงสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ ล้อนะคะจะได้ล้อแม็กขอบ 16 นิ้วมาให้ค่ะ พร้อมกับยางใหม่ๆปี 2021 เพิ่งเปลี่ยนมาให้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พับไฟฟ้าได้ พร้อมกับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้ด้วยนะคะ มีการติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วและมือเปิดประตูทั้ง4บานจะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เส้นสายด้านข้างคือสปอร์ตสุดๆเลยนะคะ และสำหรับท้ายรถคันนี้นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเส้นโครเมียมนะคะ โอบด้านหลังเลยนะคะ และมีโลโก้ต่างๆเป็นโครเมียมค่ะ ส่วนไฟท้ายนะคะก็จะได้ไฟท้ายแบบ LED มาให้เหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ส่วนเสาสัญญาณนะคะจะเป็นแบบครีบฉลามค่ะ มีกล้องมองด้านหลังมาให้พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ใช้งานสะดวกสุดๆเลยค่ะ พอเปิดประตูท้ายมาแล้วนะคะ ภายในนะคะกว้างและสะอาดสุดๆเลยนะคะ จุของได้เยอะๆเลย มีไฟส่องห้องเก็บสัมภาระมาให้ด้วยนะคะ และมีอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้ มีล้ออะไหล่มาให้ครบเลย คันนี้พร้อมใช้งานสุดๆเลยค่ะ ประตูคันนี้นะคะจะเป็นแบบ Smart Entry นะคะ พร้อมกับกุญแจ Keyless ค่ะ แผงประตูเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งมันกับหนังนะคะ สีดำเท่ๆเลย ส่วนของเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ เบาะสภาพดีสุดๆเลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อยสุดๆเลยค่ะ มีพนักพิงแขนด้านหน้ามาให้นะคะ หุ้มหนังมาให้ ภายในก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆมาให้ด้วยนะคะ บริเวณคอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำสภาพดีๆเลยค่ะ และตรงกลางนะคะจะมีจอแสดงผลมาให้ที่เชื่อมต่อกับกล้องมองหลังแล้วนะคะ ใช้งานได้ง่ายๆและก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ แอร์นะคะก็จะเป็นแอร์แบบออโต้ค่ะ และด้านล่างสุดก็จะมีช่องเสียบ USB นะคะ และช่องเสียบ Power Outlet มาให้ใช้งานด้วยค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ค่ะมีปุ่ม Cruise Control นะคะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะควบคุมจากพวงมาลัยได้เลยค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะสีสดใสสุดๆนะคะตัวเลขชัดๆค่ะกับเลขไมล์ประมาณ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะไมล์น้อยๆค่ะคันนี้ใช้งานยาวๆเลยค่ะ และภายในห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะแผงประตูเป็นสีดำค่ะมีหนังมาตกแต่งสวยๆค่ะ มาพร้อมกับเบาะหนังสีดำสภาพดีมากๆเลยนะคะเบาะนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยค่ะสภาพดีมากเลยนะคะไม่ต่างจากด้านหน้าเลย จบไปแล้วนะคะกับรถเก๋ง 5 ประตูสภาพดีสุดๆกับ Honda Jazz 1.5 SV ปี 2017 นะคะคันนี้ไมล์น้อยๆเพียง 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะมาพร้อมกับราคาขายถูกสุดๆเพียง 499,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสภาพสวยไมล์น้อยๆแบบนี้หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรือจะทักมาที่เพจ BT Perfect Car ก็ได้นะคะวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนปีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ